มาค่ะเพื่อนๆ ไปดูของกันค่ะ ของกิน พาไปดูของ พาไปดูรถอย่างก็ห้องว่ารถอย่างก็รถพุ่มพวง ไปค่ะ ไปดูของ เออ ดาราอย่ะ ฮะ
ไล่ตะโกนไล่อัน เนี่ยกะ
ไปค่ะ
เออเออเจ้าแม่แบบจอยบักขาแป๊บเดียว ป้ามีกูกะ มีกูจอยกะ
ย่างห้านเจ้า
มันตัวป้าแดงมากันที่ป้าแดงไปเก็บเมื่อป้าแดงบอก
ป้าวลา ทักทายหน่อย บกมือหน่อย บกมือหน่อย
ขนมชั้น
เออ
อืมล้ำนะขนมนี่
จัน
ป้าวลากำลังรับ
นะ เอาไปทอด ซื้อหอมมาได้หอม
นี่นะคะ ของ
หอมแป้งอย่างเดียว
ไม่อย่างเห็นไม่อย่างแป้ง
นอ
หอมมันแพง
แป้งที่ไหนมันหอม
นี่พอนี่ทุกบาท
นั่นม่วงอย่างเจ๊
อืมต้นหลังบ้านก็มีหนึ่งมือไปเด็ดเอา
เออกะ <laughs> หลังบ้านก็มีวะ
หมวกออกไม่หรอก
อืม
โอ้แต่กับม่วงออกใหม่ เยอะแยะนี่อย่าง ฮะ นี่อย่าง
รีปั๊บ
นี่กล้วย
ไหนก็
ไหนมา
เนี่ยรีปั๊บเจ๊กะหรือ
กล้วยทอด กล้วยทอดอ่ะ
เออกินกับขนมเจ้า
อืม
มีอย่างไรนี่
ได้กับขนม
เดี๋ยวนะ
ได้แต่ขนม
อยาก
ครับ
น้ำอย่างแดงๆดำดำมัน อันนี้ละมุด
สามสิบ
ที่ว่าแล้วอ๋อ
สามสิบนะ
สามสี่
ขนมจ้านจิ้มอย่า
ห้า
เออแต่ว่าอีแม่เอามาของมาใจมาว่าเนาะ เป็นมันบัดตัวนี้มันขี่คนเดียวได้กันน่ะ
เจ้ากะ
อ่ะ
อืม
อันนี้กี่บาท
สองห้าบาทครับ มันเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นจ้ะ
อืม
ฮะมีแบงค์อันนี้ไหม
ได้ไหม
เนี่ยเนี่ย นี่ก็ได้นี่ยี่สิบเลยให้ห้าสิบเลย
เอาทอนหกสิบห้าแต่จะเอาแบงค์ห้า
ห้าอะไรก็คือสามสิบบาท
อ่ะ
เจ็ดสิบ
อ่ะได้อันนี้นี่นี่เอาปดเอาพุ่นหามห้าบาทเดี๋ยว
อ๋อนี่ห้าบาท
เอาตีปลาเข็มห้าห้าบาท มีไป
นี่
มีองุ่นเออไปปุ่นเหรอล่ะ เออนึกว่าดาราไปปุ่นแล้ว เออลบมา
เดี๋ยวนะพี่มารับ
คนบึกบึก ปิลา อ่ะสะดุ้งละ
กำลังรับอยู่สะดุ้งเนาะ
เออไอ้หนึ่งก็ขวัญพอดีขนาดละ เออมาเก็บแถวถนนบุญละ นี่นะคะจะมีรถแบบนี้นะคะรถขายของ เขาเรียกว่ารถพุ่มพวง นี่ค่ะทุกคน นี่ โอเคนะคะทุกคนนี่ค่ะได้แล้วค่ะ โอเคนะคะ